สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม M6040 ครับ ยกล่องเพื่อปลูกมันครับ4สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ 60 แรงม้าคูโบต้าครับ หว่านปุ๋ยไปด้วยยกล่องไปด้วยครับ การปลูกมันนี่ ต้องปลูกในที่เนินครับถึงจะได้ผลครับผม เสียหนึ่งครับ กับเจ้า M6040 ครับ 60 แรงม้าเทอร์โบครับ ใส่โซ่ไปด้วยครับ ล่องถึงจะสวย ด้านข้างก็ปลูกมันเหมือนกันครับปลูกในที่เนินครับ ถ้าปลูก 10 ถึง 15 ไร่นี่ เงินแสนสบายครับ ตามผมสอบถามดูหลายๆคนครับ 10 ถึง 15 ไร่นี่ รายได้ดีมากครับต่อปี น่าจะตกอยู่ประมาณตันละ 3,000 ครับมัน แถวบ้านผมปีนี้ ปลูกมันเยอะครับ มันราคาดีครับ หว่านปุ๋ยไปด้วยแล้วก็ยกล่องตามหลังเลยครับเสียหนึ่ง จะสั่นนิดนึงนะครับขออภัยด้วย ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับ รถไถเริ่มออกทำงานได้แล้วครับวันนี้ เสียหนึ่งทำมาหลายไร่แล้วครับ ดูพื้นที่ครับ เป็นเนิน ครับเนินสูง ด้านข้างก็ มันครับ เหมือนกัน ถือว่าใช้ได้เลยครับการปลูกมันเนี่ย แถวนี้ ยกล่องมันเนี่ยเสียหนึ่งนี่ฝีมือมากครับ ยกได้ฝีมือมากครับยกล่องมัน ชมกันยาวๆครับคลิปนี้ ถ้าไม่ใส่โซ่นี่ดินจะ ไม่เป็นคันสวยครับถ้าใส่โซ่นี่ ลากตรงกลางนี่จะเป็นร่องสวยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ